สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Creepy Pasta Podcast ครับ รายการที่จะพาคุณไปพบเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับพิศวงและตำนานจากทั่วทุกมุมโลกครับ วันนี้พบกับผมไว้ครับ
และผมเพชรครับก็ได้กลับมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่อยู่ๆก็หายไป
ก็เดี๋ยวเราจะสัญญาว่าเราจะทยอยกลับมาเรื่อยๆไม่ใช่ทยอยเลยกลับมาแน่นอน
คุณต้องกลับมาแล้วอ่าซึ่งจริงๆก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็ติดปัญหาหลายอย่างพูดไปก็คือการแก้ตัว
ครับผมยุ่งแต่ก็อยากแก้ตัว <laughs> คือเรายุ่งมาก
อ่า วันก่อนก็คุยกับคุณไว้นะว่าเฮ้ยกลับมาจัดกันไหมแล้วประกอบกับคุณไว้ก็เพิ่งไปดูหนังเรื่องนึงมาแล้วก็เลยมาชวนพวกเรามาฟังเรื่องเรื่องนี้กันหลายๆคนคงรู้แล้วนะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรือผีตำนานเกี่ยวกับท้องทะเล
ๆอืม อืม ใช่ อ่า พวกพวกเรือผีสิงอะแหละใช่ไหมเออ
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องนี้เล่าหน่อยดีกว่าว่าที่มาที่ไปของการคุยกันในวันนี้คุณไปดูหนังอะไรมาถึงมาชวนคุยกันเรื่องเรือผีกันเนี่ย
ได้ได้ ผมไปดูหนังเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าแมรี่
อ่า
เอ่อชื่อไทยว่าเรือปีศาจส่วนตัวผมว่ามันทำดีอยู่มันก้ำกึ่งระหว่างจะลี้ลับกับคิดไปเองอ่ะเออประมาณเนี้ย
เออ อืมอืม
อืมอืมประมาณก็มันก็
มันมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมันเป็นหนังหรือเป็นสารคดี
เป็นหนังเลยสร้างเป็นหนังเลย
อ่า
เป็นหนังเกี่ยวกับเรือที่มีครอบครัวหนึ่งเนี่ยซื้อเรือลำนี้มาเรือลำนี้ชื่อว่าแมรี่เออ
อืมอืม
แล้วก็เหมือนเรือมันลอยลอยมาติดฝั่งอ่ะเออก็เลยเอาเรือเนี้ยมาเหมือนมาซ่อมบูรณะแล้วก็
อ๋อ
เออประมาณนั้นแล้วก็กะว่าเอาเรือเนี้ยออกออกเดินทางไปสถานที่แห่งหนึ่งเออ
อืมอืม
ไปกับครอบครัวแต่ว่าเอ่อพอไปเดินทางไปเรื่อยๆมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างกับเรือนี้ซึ่งเรือเนี้ยเหมือนกับว่าพยายามที่จะสะกดจิตโดนสิงโดนอะไรอย่างเงี้ยก็คนที่โดนสิงก็จะมีพฤติกรรมก้าวร้าวมากขึ้นอะไรประมาณนั้น
อืมอืมอืมเหมือนเรือนี้มันไปทำอะไรบางอย่างกับคนที่อยู่บนเรืออย่างนี้ใช่ป่ะ
เออ อ่าแล้วก็เรือเนี่ยเหมือนจะมีชีวิตด้วยอะไรประมาณนั้น
อ๋อเอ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 อน่าสนใจ
อ่า ซึ่งมองมองในมุมของคนนอกก็จะรู้สึกว่าเออหรือว่าครอบครัวเนี้ยเป็นโรคประสาทด้วยหรือเปล่าเออหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเรือนั้นมันมีวิญญาณชั่วร้ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะซึ่งซึ่งเรือเรือนี้ก็คือมันมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงด้วยถูกป่ะเรือ
เออ ซึ่ง ใช่มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงที่มาจากชื่อว่าตำนานเรือ
แมรี่เนี่ย
Mary Celeste นั่นเอง
อ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องตำนานกันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ก่อนจะไปตรงนั้น
ใช่
รวมๆแล้วหนังคิดว่าเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
ก็เป็นหนังที่เอ่อผมว่าได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า ผมให้ผมให้เจ็ดจุดห้า
อืมอืม
นะเออผมว่าก็โอเคได้ระดับหนึ่งแต่ว่าก็คือคือตามตำนานอ่ะมันยังคงเป็นปริศนาอยู่เป็นเป็นค่อนข้างเรือลี้ลับที่
อืมอืม เออ
ไม่ได้มีตำนานที่เออมีผีออกมาหลอกคนวุ่นวายอะไรขนาดนั้น
อืม
เออซึ่งตัวหนังก็เลยจะแต่งเติมไปมากกว่านั้นไม่ไม่ค่อยได้แล้ว
อืม
เออก็คือพยายามจะเล่นกับเรื่องจิตวิทยาของคนมากกว่า
อืมอืม
แต่ก็โอเคคือมันก็ผมให้ก็ดูดูได้เพลินๆ แต่ก็คือมันมันมันบอกว่าเนี่ยมันสร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริง
อ่า อืมเหมือนเรื่องนี้มันเป็นหนังเมื่อปีที่แล้วเองใช่ไหมเพราะว่ามาผมไปอ่านข้อมูลเพิ่มจาก ไอ เอ็ม ดี บี ก็บอกว่าเป็นหนังเมื่อปีสองห้าหกสองเองอืมก็ถือว่าเป็นหนังค่อนข้างใหม่เรื่องหนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ใช่ อืม
อืม
อ่ะรู้สึกตัวเอกจะชื่ออะไรนะ Gary Oldman ป่าวะถ้าจำไม่ผิด
อ่านักแสดงก็คือ Gary Oldman อืมซึ่งก็ฝากผลงานไว้หลายเรื่องเนาะที่ผมจำเขาได้นี้น่าจะเป็นเรื่องเอ่อแบทแมนอ่ะ
อ่า อืม เออ The Dark Knight ป่ะ
เออหรือว่า Darkest Hour อะไรเงี้ยเอออันนี้ก็จะคุ้นๆเขาจากตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวผมขอเสริมเรื่องหนังนิดนึงก็พูดถึงหนังเรือถ้าพูดถึงเรื่องเรือผมนึกถึงหนังเรื่องนึงชื่อว่า
อ๋อ
The Ghost Ship เออ
เออใช่เออ
เคยเคยดูป่ะที่เรืออยู่เรือ
เคยดู
เออที่มันเป็นเหมือนเรื่องของทีมทีมแบบกู้เรือเออเหมือนกับว่าไปกู้เรือแล้วก็จะเอาเรือไปขายหรืออะไรแบบนั้นน่ะเอาสมบัติบนเรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเรือที่แม่งขึ้นไปกู้เนี่ยดันเป็นเรือผีสิงที่แบบตั้งแต่เปิดเรื่องเลยจะเห็นได้ว่าเรือมันทำการฆ่าทุกคนบนเรือ
ใช่ อ่า อืม
ด้วยเหตุการณ์อันน่าสยดสยองอยู่คือฆ่าผู้โดยสารเป็นร้อยคนอ่ะ
เออ คือคือ
เออ
เออคือเรือมันมีชีวิต
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ทุกคนในนั้นก็เริ่มเริ่มสติแตกอ่ะ
อืม เออใช่ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นหนังเรือผีที่ค่อนข้างค่อนข้าง
เออ
สนุกอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน แล้วข้อที่ผมรู้มาก็คือว่าไอ้
อ่า
The Ghost Ship เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเรือตำนานเรือผีหลายๆลำอ่ะเอามาผสมกันกลายเป็นเรื่อง
อืม
The Ghost Ship ด้วยเหมือนกันอืม
อ๋ออืมอืม
สามารถดูได้แล้ววันนี้ที่ Netflix กับใน ทู ไอ ดี ที วี นะครับ
อืม
และแน่นอนเราไม่ใช่รายการนะหน้าหนังเราจะกลับมาสู่ The Creepy Pasta กันแล้วนะครับตอนนี้
เออครับผมก็
อ่ะ
ก็เดี๋ยวมาพูดถึงปริศนาของเรือ Mary Celeste ก่อนปริศนาของเรือ Mary Celeste เนี่ยคือเขายังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรปริศนาของ Mary Celeste เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง
อืม
ก็ช่วงเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติอังกฤษที่ชื่อเดคีกาเซียเนี่ยแหละเห็นเรือ Mary Celeste เรือใบสองเสาขนาดหนึ่งร้อยฟุตมันมันล้างคนแล้วก็ลอยอย่างไม่มีจุดหมายกลางมหาสมุทรแอตแลนติกทางตอนเหนือของประเทศโปรตุเกสระหว่างหมู่เกาะอาซอเรสเออซึ่งเขาเชื่อว่าเรือดังกล่าวเนี่ยแล่นจากนิวยอร์กไปสู่เจนัวในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนตามรายละเอียดของเรือลำนี้นะสมาชิกเรือเนี่ยประกอบไปด้วยกัปตันบริกภรรยาซาร่าแล้วก็ลูกสาวโซเฟียแล้วก็ลูกเรือเนี่ยรวมทั้งหมดสิบเอ็ดคนแต่ว่าในเวลาต่อมาก็พบว่าเรือลำนี้ไม่มีคนอยู่บนเรือตำนานในที่เขาพูดถึงกันอยู่บ่อยๆก็คือเรื่องนี้เรื่องเรื่องของเรือนี้มันพิศวงตรงที่ว่ามันเหมือนกับว่าเรือนี้มีคนอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอาหารก็ยังพบแบบมีไข่ลวกที่กระเทาะเปลือกโดยที่ยังไม่ทานมีขนมปังจานที่วางอยู่
อืม อืม
ยังร้อนอยู่เลยอ่ะมันก็ยังแบบร้อนแล้วก็มีไฟที่ถูกจุดระวางเอาไว้
อืม
ไฟก็ยังอุ่นๆอยู่เออแล้วก็มีรองเท้าที่ขัด
อืม
ยังไม่เสร็จแล้วค้างวางเอาไว้ประมาณนั้นแล้วก็เหมือนมีสมุดโน้ตเนี่ยของภรรยานะของภรรยากัปตันที่เปิดค้างไว้แล้วก็เล่นค้างอยู่เออ
อืม
มันมันเหมือนแบบว่า เรือเนี้ยมันยังคนมันเหมือนเพิ่งอพยพย้ายไป
อืมเหมือนแบบอยู่ๆดีๆเรือก็กลายเป็นเรือร้างไปแบบอยู่ๆก็รีบหนีออกไปอย่างนี้ใช่ไหม
อา รีบหนีออกไปใช่แล้วก็ไม่มีร่องรอยว่าเฮ้ยคนหายไปไหนและหายไปได้อย่างไรสิ่งที่น่าตกใจก็คือมีการบันทึกไว้ว่าวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนหรือว่าประมาณสิบวันมาแล้วเนี่ย หลังจากที่ออกเดินเรือนะ
อืม
ตำตำแหน่งของเรือเนี่ยพบว่า Mary Celeste เนี่ยกางใบเรือโดยปราศจากคนขับมาเกือบหนึ่งร้อยไมล์ แล้วก็มีหลายทฤษฎีที่เขามองกันว่าไอ้เรือเนี้ยคนบนเรืออาจจะถูกโจรสลัดฆ่าตายหมดทั้งเรือหรือเปล่า
อ๋อเออเออ
เออหรือว่า ไปรับประทานอาหารที่มันติดเชื้อราจนประสาทหลอนหรือเปล่าแล้วก็เสียสติอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็หรือว่าจะเกิดจากพวกผีพายทะเลผีพายทะเลที่อ่าเอาดึงตัวลงไปในในทะเลอ่ะคือตามตำนานที่พวกพายทะเลเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าถ้าเราไปยังจุดจุดหนึ่งบนกลางมหาสมุทรเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นอีกโลกโลกหนึ่งของพวกสัตว์ปีศาจคล้ายๆคนคนกึ่งคนกึ่งปลาเออมันจะอาศัยอยู่เป็นฝูงเยอะแยะเลยในสัตว์ประหลาดไอ้พวกพายทะเลเนี่ยมันเคยอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง
อืม
เดอะอะไรนะ Aquaman ด้วย
อ๋อ
อืม
อ่าอ่าอ่า
อืมอืมอืม
อืม
ประมาณนั้นก็คือเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นพวกอสุรกายพวกนั้นหรือเปล่าที่มากินคน
อืมอืม
แล้วก็เอากินคนทั้งทั้งหมดบนเรือเลยอะไรประมาณนั้นจนปัจจุบันเนี้ยข้อสันนิษฐานเนี้ยก็ยังแบบไม่สามารถไขปริศนานี้ได้ว่าเออสรุปแล้วคนบนเรือหายไปไหน
อืมอืม
เออแล้วก็คนที่พบเรือเนี้ยก็จะเข้าไปบนเรือก็จะมักจะเห็นสิ่งของเราเนี้ยมันยังเหมือนเหมือนมีคนเนี่ยเพิ่งใช้ชีวิตอยู่บนเรือตลอดอืมก็เลยเป็นเรื่องลี้ลับที่ยังพูดถึงมาจนถึงปัจจุบันนี้นี่แหละคือ
อืม
Mary Celeste
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ตำนานนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ๆก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในเรือผีสิงลำหนึ่ง
อืมอืม
ใช่คือสิ่งที่น่ากลัวของมันก็คือว่าคนมันหายไปอย่าง เป็นปริศนาแล้วก็มันเหมือนแบบว่าเพิ่งย้ายออกไป
อืม
แบบแมปอะของเขิงอะไรก็ยังรู้สึกว่าซุปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังรู้สึกว่ามันอุ่นอยู่ เออแล้วก็มันทุกครั้งที่คนไปเจอเรือลำเนี้ยก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนยังมีคนอยู่บนบนเรือเออนี่แหละนี่คือความน่ากลัวของมัน
อืม อืมซึ่งเออพอพอยิ่งฟังอันเนี้ยผมยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยมันคล้ายๆกับเรื่อง The Ghost Ship อะเนาะที่แบบเออพอขึ้นไปบนเรือแล้วอยู่ๆก็เหมือนกับเห็นเป็นภาพหลอนหรือเห็นเป็นนิมิตถึงเรื่องราวว่าเอ้ยคนมันยังใช้ชีวิตอะไรกันอยู่บนเรือซึ่งเอ้ยตรงเนี้ยแม่งเออมันมีความน่ากลัวอืมโอเค
อืม อา คือแล้วแล้วมันเป็นอะไรที่ เราแล่นเรือไปแล้วเจอเรือลำเนี้ย มันไม่มีคนอยู่อะ แล้วมันเหมือนว่ามีคนอยู่ตลอดอะประมาณเนี้ยเนี่ยคือสิ่งที่ที่หลอนมาก
เออใช่ถูกอืมอืม
ๆเออ
อันนี้ก็เป็นความน่ากลัวของเรือลำนี้นั่นเอง <laughs> ซึ่งถ้าเกิดใครอยากดูหนังเรื่องนี้ก็ไปดูได้เนาะในโมโนแม็กเนาะน่าจะสามารถดูย้อนได้ตอนนี้
อืม ครับผม ใช่ใช่
อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของคุณ
ครับ
ในวันนี้
อ่า
ส่วนเรื่องของผมครับพอผมได้โจทย์จากเรื่องจากเรือแมรี่ของคุณไว้มาปุ๊บเนี่ย
เออเรื่องเหรอ เออ
ผมก็พยายามไปหาข้อมูลพยายามจะหาเรือที่แบบอินดี้มากๆมา แต่ว่า
อ่า
พอหาเรือที่มีความอินดี้มากๆปุ๊บก็เจอปัญหาว่าข้อมูลน้อย
อืม
<laughs> ถ้าเล่าก็อาจจะประมาณแบบ <laughs> สองนาทีจบอะไรอย่างเงี้ยเออหรือผมก็พยายามไปหาข้อมูลของข่าวต่างๆว่าแบบเอ้ย
เออ อืม อืม
เรือผีสิงแบบข่าวแบบปีล่าสุดปีสองปีเนี้ยมีเรือที่ไหนบ้าง
อ่า
ก็ไปเจอเรือของพม่าลำหนึ่งซึ่งอ่ะข้อมูลน้อยอีกคือคือเดี๋ยวผมเล่าเล่าเรื่องเรือของพม่าคร่าวๆให้ฟังกันดีกว่า
อืม อ้าว เออเอออยากฟัง
มันมีข่าวครับประมาณเอ่อช่วงปีหกหนึ่งมันมีข่าวว่ามีชาวประมงชาวเมียนมาได้เจอเรือผีลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลใกล้ชายฝั่งนครย่างกุ้งที่ประเทศเมียนมาในช่วงประมาณเอ่อปลายเดือนสิงหาอืม
อืม
ของปีสองห้าหกหนึ่งอ่ะอืมพอ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็คือเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตามเรื่องตามราวเนาะก็พอแจ้งปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็แบบทหารเรือของเมียนมาก็ขึ้นไปตรวจสอบบนเรือก็พบว่าไอ้มันเป็นเรือสินค้าขนาดใหญ่ชื่อว่าซัมราตูลังงี พี บี หนึ่งพันหก เออ
อืม
ซึ่งพอเขาขึ้นไปในช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ยก็กลับว่าพบว่า ไม่มีใครอยู่บนนั้นเลยไม่มีแม้กระทั่งลูกเรือกัปตันหรือแม้แต่สินค้าต่างๆอ่ะเออ อีกครั้งเนี่ยยังพบว่าบนเรือเนี้ยแบบประวัติการเดินเรือปกติเวลาเดินเรือเขาจะมีการจดสิ่งที่เรียกว่าล็อกอะว่าไอ้เดินเรือไปที่ไหนหรือเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยพบว่าเรือลำนี้ไม่มีล็อกเนี้ยอยู่ถึงเก้าปีแล้ว
อืม อืม
เออ
ฮะ
ซึ่งไอ้เก้าปีเนี้ยคำถามก็คือว่าเรือมันยังแล่นของมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเก้าปีได้เลยเหรอเออ
อืม
เอออันนี้ก็เป็นปริศนาที่แบบเขาเขาตั้งคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยทำไมเรือขนสินค้าซัมราตูลังงี พี บี ไอ้หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เนี่ยถึงได้แบบล่องลอยกันไปมาอยู่ในทะเลได้เอออันนี้คือเรื่องที่ที่ผมไปเจอซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลมาเรื่อยๆก็เลยเจอว่าอ๋อจริงๆแล้วเรือลำนี้ไม่ใช่เรือผีหรอก
อืม
<laughs> มันคือเรือที่ถูกเรืออีกลำหนึ่งอะลากจูงอยู่เรือลำนั้นชื่อว่าเรือ
อืม นะ
Independent ที่มันลากจูงเรือลำนี้แล้วอยู่ดีๆก็คือวันหนึ่งก็คือเหมือนกับว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบ สายลากจูงมันหลุดแล้วก็แบบไม่สามารถแล้วเรือมันก็หายไปนั่นเองเออจริงๆคือ
อืม
ไม่มีอะไร ไม่ไม่ใช่เรือผี
อ้าว พลิกล็อกซะไม่น่ากลัวนะ
คือตอนแรกผมหาข้อมูลมาเอ้ยเนี่ยจะเอาเรื่องนี้แน่ๆเรือผีเนี่ยมาถึงอ้าวไม่ผีนี่หว่า
อืม
ผมก็เลยย้อนกลับไปในเรือที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆอืม อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเรือที่เอ่อมีชื่อเสียงมากๆลำหนึ่งของโลกเลย อืมเรือผีเรือผีที่มีชื่อเสียงมากๆลำหนึ่งของโลก
อืม เรือผีใช่ไหม
ใช่ก็เอ่อก่อนอื่นผมคงต้องถามก่อนว่า
นะ
คุณไว้หรือท่านผู้ฟังเนี่ยรู้จักแหลมกู๊ดโฮปไหม
เฮ้อไม่อ่ะไม่รู้จัก
คุณคุณคุ้นไหม อ่ะก็
เออแต่คุ้น
คุณคุ้นชื่อใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเรียนพวกภูมิศาสตร์มาสมัยมัธยมเนี่ยเราจะพอคุ้นคุ้นชื่อนี้อยู่แหละแหลมกู๊ดโฮปเนี่ยมันเป็นแหลมที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลกเลยอันหนึ่ง
ใช่ใช่
เป็นแหลมที่อยู่ที่บริอยู่ที่ตรงประเทศแอฟริกาใต้เป็นจุดแบ่งระหว่าง <coughs> มหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็มหาสมุทรอินเดียเออนอกจากที่แหลมเนี้ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของแอฟริกาใต้แล้วเนี่ยมันยังมีตำนานลึกลับที่เหมือนกับเป็นตำนานท้องถิ่นเป็นตำนานเมืองของบริเวณแหลมกูดโฮปนี้เลยที่มีการเล่าสู่กันฟังจากรุ่นสู่รุ่นของลูกเรือที่มีประสบการณ์ในการออกทะเลแล้วได้พบกับเรือผีแล้วก็ได้กลับมาเล่าถึงความน่ากลัวของมัน
อ่าฮะ
อืม
อืม
นะครับอันนี้เรากำลังจะพูดถึงเรือลำหนึ่งที่ชื่อว่า Flying Dutchman
จากจากเดิมที่ว่าจะเอาเรือที่ ไม่ค่อย mass ตอนนี้เป็นเรือที่ mass มาก
ใช่คือแมสขนาดฮอลลีวูดเอาไปทำอ่ะอ่า
ใช่
ก็หลายๆคนอาจจะคุ้นกับชื่อเรือ Flying Dutchman ใน The Pirates of the Caribbean เนาะ อืม
อืม
ซึ่งเรือลำนี้ก็ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเรือของเดวิดโจนอ่าก็จะมีการพูดถึงชื่อเรือ
อ่า
Flying Dutchman เป็นระยะระยะ ตั้งแต่
อ่า
The Pirates of the Caribbean ภาคหนึ่งละคือมีการพูดถึงเรื่อยๆแต่ว่ารู้สึกมันจะมาปรากฏตัวของเดวิดโจนไม่แน่ใจว่าภาคสองหรือภาคสามอ่ะเออถ้าใครแม่นตรงนี้ก็เดี๋ยวบอกมาอีกทีก็ได้
อ่า อ่า น่าจะคุ้นๆว่าสองเออใช่ใช่
อืมใช่ก็เดวิดโจนก็คือไอตัวที่มันมีหนวดปลาหมึกอ่ะเออตัวนั้นนั่นแหละ
อืม
อ่ะก็เรือ Flying Dutchman นะเป็นเรือที่มีอยู่จริงนะครับในช่วงปี ช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ด มันเป็นเรือของบริษัท Dutch East India Company ซึ่ง
อืม
ในช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ดเราก็จะพอรู้นะเป็นยุคทองของการแสวงโชคทางท้องทะเลเป็นยุคที่เรียกว่าเป็นยุคของ
อ่า
One Piece อันนึงนั่นแหละ <laughs> เป็นยุคที่แม่งมีโจรสลัด
เออเป็น
เออ
ยุคยุคโจรสลัดอ่ะเออ
เออ ก็เป็นช่วงที่แบบเอ่อยุคของประมาณ Pirate of the Caribbean ก็ว่าได้เนาะเราจะเห็นโทนอะไรแบบนั้นถ้าเกิดเราเห็นหนังโจรสลัดเราจะ
อืม
reflect ไปถึงยุคนั้นอืม
อ่า
อ่ะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นยุคทองเนาะของการแสวงโชคทางทะเลและเรือลำนี้ Flying Dutchman เนี่ยก็มีกัปตันคนหนึ่งเป็นชาวดัชมีชื่อว่าเฮนดริกแวนเดอร์เดคเคนเดี๋ยวผมขอจะเรียกชื่อเขาว่าเป็นกัปตันเฮนดริกแล้วกันอืมเพราะว่านามสกุลค่อนข้าง
อืม อ่าฮะ
พูดยากนิดนึง <laughs> ซึ่งตามตามบันทึกเนี่ยเขาบอกไว้ว่ากัปตันเฮนดริกเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจเหี้ยมโหดมากๆคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เพราะว่าเขามีการบันทึกไว้ว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่เชื่อในเรื่องของพระเจ้าไม่ไม่นับถือพระเจ้าซึ่งก็อาจจะมีความขัดแย้งกับในยุคสมัยนั้นเหมือนกันเนาะเพราะว่ายุคนั้นมันเป็นยุคของการเผยแพร่ศาสนาคริสต์เออก็แบบจะค่อนข้างมีความเชื่อเรื่องพระเจ้าประมาณหนึ่งและยิ่ง
อ่า อ๋อ อ่า อ่า อ่า
ที่มีความขัดก็คือนี่คือคนที่ออกทะเลอ่ะการออกทะเลส่วนหนึ่งมีความเชื่อในเรื่องของพระเจ้าประมาณนึงอยู่แล้วอ่ะ เออที่แบบเออมีความเรื่องนับถือเรื่องพิธีกรรมอะไรแบบนี้แต่ว่ากัปตันเฮนดริกไม่ใช่คนแบบนั้น
อ่าใช่ อืม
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 เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันหนึ่งกัปตันเฮนดริกเขาอยู่ระหว่างทางในการเดินทางกลับประเทศเขาซึ่งดัชก็คือฮอลแลนด์อะเนาะเออก็คือประเทศบ้านเกิดของเขาก็ระหว่างที่กำลังจะแล่นเรือผ่านบริเวณแหลมกูดโฮปเนี่ยอยู่ๆก็เห็นข้างหน้าว่าเอ้ยมันเริ่มมีตั้งเขาว่าจะมีพายุละลูกเรือก็ให้ความเห็นว่าเราไม่ควรจะไปนะมันดูแบบอันตรายเพราะว่าข้างหน้าเหมือนจะมีพายุเกิดขึ้นแต่กัปตันไม่เชื่อจากเสียงคัดค้านจากลูกเรือเขายังคงมุ่งมั่นว่ายังไงก็ต้องไปตรงนั้นอืมเขาก็เลยตัดสินใจพุ่งฝ่าพายุเข้าไป
อืม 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 อืม
แต่ว่าเคราะห์ร้ายก็คือเขาไม่สามารถฝ่ามันออกไปได้เพราะว่าเขาได้พบกับพายุที่มีขนาดใหญ่มากที่พัดโหมกระหน่ำจะทำให้เขาแล้วก็ลูกเรือต้องติดอยู่ใจกลางพายุอ่ะคืออารมณ์เหมือนกับว่าเข้าไปได้แล้วก็เหมือนกับว่ามันมีกำแพงอะไรบางอย่างเหมือนกับมันคือมีพายุอ่ะล้อมรอบทำให้เขาไม่สามารถหลุดออกไปได้เรือโดนซัดไปทางซ้ายดีทางขวาทีไม่สามารถเดินทางต่อไปได้
อ่า อืม
กัปตันเฮนดริกและลูกเรือติดอยู่ใน ใจกลางพายุอ่ะเป็นเวลานานประมาณหนึ่งไม่มีบันทึกไปว่านานแค่ไหนจนเขาเริ่มหมดความอดทนแล้วก็แบบเริ่มตะโกนด่ากรนด่า
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องมหาสมุทรแบบ ต่างๆอ่ะเออคือแบบ
อืม
อับจนหนทางแล้วอ่ะก็แบบตะโกนด่าอย่างบ้าคลั่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันมีคำหนึ่งที่เขาพูดขึ้นมาพูดประมาณว่าแบบต่อให้ข้าจะต้องวนเวียนอยู่นะบริเวณแหลมนี้ ต่อให้ต้องตายอยู่นะบริเวณแหลมนี้
เออ
ยังไงเขาก็จะต้องล่องเรือไปจนถึงวันที่เป็น วันสุดท้ายของโลกเนี่ยเออ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าประมาณว่า until the doomsday อะไรเงี้ยเออเหมือนเป็นวันพิพากษาของพระเจ้าหรืออะไรประมาณแบบนั้นนะ
อ๋อ
ทันทีที่เขาพูดประโยคนี้จบเนี่ย
อ๋อหุ้ยเหมือน เออ เออเออ
พอระหว่างนั้นเขาก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าแบบเหมือนกับคนสติหลุดประมาณหนึ่งอ่ะเออ
อ่าฮะ
ทว่าปืนกระบอกนั้นนะระเบิด มือเขาแหลกกระจุยไปตรงนั้น
เอ้า อ๋อ
อืม พร้อมกับเกิดเสียงกร่นด่าจากท้องทะเลเป็นเสียงที่ฟังไม่ได้ศัพท์แต่เข้าใจว่ามันคือเสียงแห่งการสาปแช่งทำให้เขาและลูกเรือต้องล่องลอยอยู่ในทะเลลำเนี้ย ตราบนานเท่านานเหมือนคำที่เขาพูดได้ไว้ก่อนที่เขาจะตาย
อ๋อเหมือนเหมือนเป็นคำสาปเลยอ่ะ
ใช่เหมือนเป็นคำสาปใช่
อ๋อ
อืมซึ่งนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของคำสาปที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยผู้คนก็เริ่มกล่าวขานถึงมันมากขึ้นเพราะว่า
อืม
มีบันทึกไว้ว่ามีการพบเห็นเรือปีศาจลำนี้เรือที่มีลักษณะเหมือนกับ Flying Dutchman เนี่ยล่องลอยไปอยู่ในน่านน้ำแบบไร้จุดหมายบางครั้งก็มีคนกล่าวอ้างว่าได้เห็นกัปตันและลูกเรือที่อยู่ในสภาพเหมือนโครงกระดูกทำงานอยู่บริเวณดาดฟ้าอยู่บริเวณ หลังคาหรือว่าอยู่บนบริเวณ บริเวณเรือเวลาส่องกล้องไปอาจจะเห็นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการบันทึกแบบ Official เนี่ย มันถูกบันทึกไว้ว่ามีการพบเห็นครั้งแรกเนี่ยประมาณปีคศหนึ่งแปดสามห้าเนาะก็จะเป็นศตวรรษที่สิบแปดละอืมผ่านไปประมาณหนึ่งร้อยปีคือมันมีการบันทึกไว้ว่ามีลูกเรือชาวอังกฤษคนหนึ่งได้เห็นเรือลำนี้ปรากฏขึ้นท่ามกลางพายุ
อ่าฮะ
แล้วก็ มีการแล่น เรือของมันอะ Flying Dutchman พุ่งหาเรือของเขาด้วยความเร็วสูงแล้วก็จางหายไปก่อนที่มันจะมาชนเรือเขาอะเออคือวิ่งเข้ามาแบบจะชนอะแต่อยู่ๆก็แบบ
อืม อืม แต่ก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้ชนถูกไหม
ใช่แบบ
ก็คือ
มาถึงปุ๊บก็แบบเฟดหายออกไปกลายเป็นควันหรืออะไรออกไปอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ครั้งเดียวที่มีการพบเห็นคือหลังจากนั้นก็มีการพบเห็นเป็นระยะระยะเช่นในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีหนึ่งแปดแปดหนึ่งเออก็คือหลังจากนั้นประมาณห้าสิบปีเนาะก็เอ่ออันนี้ก็จะเป็นยุคของการล่าอาณานิคมละมี
อ๋อ
เรือรบแห่งราชนาวีอังกฤษตอนนั้นก็คือเป็นบริเตนเนาะกำลังแล่นเรือผ่านแหลมกูดโฮปในแอฟริกาใต้ท่ามกลางสายหมอกที่แบบหนาปกคลุมอยู่ในทั่ว ท้องน้ำเนี่ย
อือฮึ
กะลาสีคนหนึ่งที่อยู่บนยอดเสากระโดงเรือเขาได้มองเห็นเรือสำเภาโบราณซึ่งก็คือ Flying Dutchman นี่แหละแล่นอยู่แบบ
อ๋อ
ในหมอกในระยะประมาณสองร้อยหลาซึ่งก็ระยะประมาณหนึ่งอะไกลประมาณหนึ่ง แล้วก็เรือลำนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับมีไฟสีแดงลุกโชนอยู่รอบๆเรือเหมือนกับว่าเรือเนี่ย มันมี มันมีกิจกรรมมีอะไรอยู่บนนั้นน่ะเออ
อ่าฮะ
เขาก็บอกว่าแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันกะลาสีคนนั้นก็พลัดตกลงมาจากเสากระโดงเรือหรือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าลังกาจนเสียชีวิต หลังจากนั้นไม่นานก็เลยมีคนเริ่มพูดถึงว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่เห็นเรือ
อือฮึ
Flying Dutchman เนี่ยส่วนมากมักจะเกิดเหตุบางอย่างทำให้เขามีอันเป็นไปด้วยเช่นกันอืม แต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้เป็นการการันตีนะว่า
โอ้โห
ทุกคนที่เห็นจะตายหมดอืม
อืม
เพราะว่าในเหตุการณ์ของเรือในปีหนึ่งแปดแปดหนึ่งของราชนาวีอังกฤษเนี่ย ก็มี <coughs> บุคคลสำคัญคนหนึ่งของอังกฤษก็ได้อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยเหมือนกันแต่ไม่ได้มีการบันทึกไว้ว่าเขาได้เห็นเรือดังกล่าวหรือเปล่าคนคนนั้นก็คือมกุฎราชกุมารของอังกฤษซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าจอร์จแห่งสหราชอาณาจักรอืมก็คือกลายเป็นกษัตริย์คนหนึ่งของอังกฤษนั่นเอง
อ๋อ
ของบริเตนอืม
อ่าฮะ อืม
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ อันนั้นก็อาจจะแบบเป็นร้อยปีแล้วเนาะ ผ่านมาไม่กี่ปีช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่สองปีหนึ่งเก้าสามเก้าก็มีคนพบเห็นเหมือนกันนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบเอ่อมาเล่นน้ำอยู่ที่บริเวณริมหาดเกรนคานในแอฟริกาใต้เขาก็ได้เห็นเรือเนี่ยลำนี้แล่นผ่านบริเวณแบบนอกชายฝั่งไปแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาซึ่งเหตุการณ์นี้มีการบันทึกเอาไว้ด้วยนะในเอกหนังสือวารสาร
อืม อ๋อ
British South Africa เออ
อืม
อืมก็คือมันมีคนพบเห็นเป็นเรื่อยๆอ่ะเออซึ่งอันนี้ก็คือความความน่าประหลาดใจเหมือนกันว่าเอ้ยแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่วะมันคือมันไม่ใช่แค่ตำนานหรอหรือจริงๆแล้วมันคือเขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้
เออ เออ
เออ
เป็นเป็นเรือลำอื่นหรือเปล่าหรือว่า
ใช่หรือเป็นเรือลำอื่นหรือเปล่าแค่แบบเป็นเรือสำเภาโบราณทรงโบราณเหมือนกันแค่นั้นไหมอืม
อืม
ซึ่งก็มีคนพยายามศึกษาปรากฏการณ์นี้นะว่าไอ้จริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าอุปทานหมู่ไหมหรือจริงๆแล้วเฮ้ยมันคือเรือผีจริงๆหรือมันคือเหตุการณ์อะไร
เออ อืม
ซึ่งคำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็เออเขามีคำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์อันหนึ่งที่ออกมาว่าจริงๆแล้วมันอาจจะคือปรากฏการณ์การหักเหของแสงที่สะท้อนกับผิวน้ำจนทำให้เกิดเป็นภาพลวงตาของเรือที่กำลังล่องอยู่ในทะเลก็ได้ อืม
เฮ้ยเห็นเป็นลำเรือเลยนะ
คือเขาเขามองในมุมว่าเอ่อยกตัวอย่างเช่นอย่างกรณีของเรือเอ่อเรือที่ตอนนั้นในในปี หนึ่งแปดสามห้าที่เรือมันแล่นเข้ามาชนน่ะ
อืม
คือเขาสันนิษฐานว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแสงกระทบของเรือแสงกระทบจากน้ำจากดวงจันทร์จากมุมของดาวจากอะไรต่างๆที่อยู่แวดล้อมตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วระหว่างที่แล่นเรือไปอ่ะจริงๆแล้วนั่นน่ะคือเงาสะท้อนของเรือลำที่แล่นไปนั่นแหละ
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็พอมันถึงจุดหนึ่งที่มันสลายหรือว่ามองไม่เห็นแล้วก็เพราะว่ามุมในการตกกระทบของเงาของแสงเนี่ยมันเปลี่ยนไป ก็เลยทำให้มันหายไปต่อหน้าต่อตาอืมเพราะว่าจากการบันทึกเนี่ยเขาก็บอกว่าคือการที่คนเราอยู่ในทะเลเป็นเวลานานมองเห็นแต่
ฮะ อ่า
เส้นขอบฟ้าที่แบบสุดลูกหูลูกตา
อ่า เป็นไปได้เป็นไปได้
ประกอบกับการขาดน้ำหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์แบบขาดเกลือแร่ขาดวิตามินขาดอาหารที่เพียงพอ
อืม
ขาดธาตุเหล็กหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เกิดภาพหลอนได้อยู่แล้วอืม
อืม อืม
เหตุการณ์อาจจะเกิดแค่เงาวิ่งเข้ามาแล้วอยู่ๆจิตปรุงแต่งของเขาก็คือไปทำให้เห็นเป็นเรื่องเป็นราวอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นก็ได้ซึ่งอันเนี้ยไม่มีใครรู้อืม
อืม อืม หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็น Flying Dutchman ก็ได้แต่ว่ามันคือคำอธิบายของคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้นเองถูกป่ะ
ใช่ก็มันเหมือนกับว่าเราก็อธิบายว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
เออ
เออก็คือ
อ่า
เราเราอาจจะเป็นแบบ confirmation bias อันนึงก็ได้ไม่มีใครรู้
ใช่
อืม
อ่า
ซึ่งทุกวันนี้ Flying Dutchman ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เอ่อมีการพูดถึงในวงกว้างแล้วก็มีตำนานยังคงล่ำลือปากต่อปากว่า Flying Dutchman ก็ยังคงแล่นเรือคืนแล้วคืนเล่าออกไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์มีพายุเกิดขึ้นและเรือ
อืม อืม อืม
ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้นน่ะก็มักจะเห็น Flying Dutchman แล่นผ่ากลาง
อืม
ใจพายุออกมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ซึ่งซึ่งในในตำนานที่อิงในใน Pirates of the Caribbean นะนะเอ่อในตำนานในหนังเนี่ยก็คือบอกว่าไอ้เดวิดโจนที่เป็นกัปตันเรือ Flying Dutchman เนี่ยมีหน้าที่คือคือคือเหมือนในตำนานเลยก็คือโดนสาปเหมือนกันถูกไหม
อืมอืมใช่ใช่
เออ ก็มีหน้าที่ที่จะเอาผู้เสียชีวิตในท้องทะเล
อ่า
พานำทางเขาไปส่ง
อืม
เอออันนี้คือหน้าที่ของ Flying Dutchman ในภาพยนตร์ถูกไหมอ่า
อืมใช่
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้
เออซึ่งเราก็ไม่มีคำตอบให้ว่ามันเกิดอะไรแต่ว่า
อืม อ่า
ทั้งสองเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นเรือแมรี่หรือ Flying Dutchman เนี่ยเราจะพบได้ว่ามันมีความน่ากลัวของท้องทะเลอยู่อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือท้องทะเลมันเป็นสถานที่ที่ทั้งเงียบสงบและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน
อืม
อืมก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ครับ
ก็เรื่องราวผีสิงที่เราเอามาพูดในวันนี้ก็ประมาณนี้
ก็ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากจะแนะนำให้พวกเรามาพูดคุยก็แวะมาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook Twitter นะ Podcast นะครับแล้วก็เรามี Instagram มี Blockdit นะครับหรือช่องทางที่คุณกำลังฟังจะได้อยู่ก็แวะเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับก็หลังจากนี้ก็คงจะได้เจอกันบ่อยขึ้นนะครับตอนนี้ไปแล้วสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ